สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม ทั้ง 5 ห้อง บทเรียนออนไลน์ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ของครูสุริยันเทพเฉลิมวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ กฎหมายน่ารู้ กฎหมายหมายถึงกฎที่สถาบันหรือผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐได้ตราขึ้นเพื่อใช้บังคับให้บุคคลปฏิบัติตาม โดยมีข้อปฏิบัติและบทลงโทษไว้อย่างชัดเจน กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันที่นักเรียนควรรู้มีดังนี้ ข้อที่ 1 กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจราจรทางบก เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ซึ่งได้บัญญัติขึ้นเพื่อใช้ควบคุมเส้นทางของผู้ขับขี่รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน หรือคนเดินเท้าให้ปฏิบัติตามเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อันนี้เป็นกฎหมายข้อที่ 1 นะครับ มาดูนะครับ ข้อที่ 1 สัญญาณไฟจราจรมี 3 สี คือสีแดง สีเหลืองอำพันและสีเขียว สีแดงนะครับ หมายถึงให้ผู้ขับขี่หยุดรถหลังเส้นหยุดรถ สีเหลืองอำพันหมายถึงให้ผู้ขับขี่เตรียมหยุดรถหลังเส้นหยุดรถ สีเขียวหมายถึงให้ผู้ขับขี่ขับรถต่อไปได้ ข้อ 2 การปฏิบัติตามกฎจราจรของคนเดินเท้าควรปฏิบัติดังนี้ 1. ทางใดมีทางเท้าหรือไหล่ทางอยู่ข้างทางเดินรถ ให้คนเดินเท้าเดินบนทางเท้าหรือไหล่ทาง ถ้าทางนั้นไม่มีทางเท้าอยู่ข้างทางเดินรถ ให้คนเดินเท้าเดินริมทางด้านขวาของตน 2. ภายในระยะไม่เกิน 100 เมตร นับจากทางข้าม ห้ามมิให้คนเดินเท้าข้ามถนนนอกทางข้าม อันนี้ข้อที่ 2 อยู่เลยนะครับ ยังไม่ถึงข้อที่ 3 ข้อที่ 3 การปฏิบัติตามกฎจราจรของผู้ขับขี่รถจักรยาน ควรปฏิบัติดังนี้ 1. ถ้ามีทางที่ได้จัดทำไว้สำหรับรถจักรยาน ผู้ขับขี่รถจักรยานต้องขับขี่ในทางนั้น 2. ผู้ขับขี่รถจักรยานต้องขับให้ชิดขอบทางด้านซ้ายของทางเดินรถ ไหล่ทาง หรือทางที่จัดทำไว้สำหรับรถจักรยานให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 3. รถจักรยานที่ใช้ในทางเดินรถ ไหล่ทาง หรือทางที่ได้จัดไว้สำหรับรถจักรยาน ข้อที่ 2 กฎหมายเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร กฎหมายเกี่ยวกับทะเบียนราษฎรมีสาระสำคัญดังนี้ 1. การแจ้งเกิด เมื่อมีคนเกิดในบ้าน เจ้าบ้านจะต้องทำการแจ้งต่อนายทะเบียนท้องที่ที่มีคนเกิดภายใน 15 วันนับแต่วันที่เกิด 2. การแจ้งตาย เมื่อมีคนตายในบ้าน ให้เจ้าบ้านหรือผู้พบศพ แจ้งต่อนายทะเบียนท้องที่ที่มีคนตายภายใน 24 ชั่วโมง 3. การแจ้งย้ายที่อยู่ เมื่อมีการย้ายที่อยู่จะต้องมีการแจ้งย้ายออกจากนายทะเบียนเดิม และต้องแจ้งย้ายเข้าในทะเบียนบ้านใหม่ซึ่งผู้นั้นย้ายไปอยู่ 3. กฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ ยาเสพติดหมายถึงสารเคมีหรือวัตถุชนิดใดๆ ซึ่งเมื่อได้เสพเข้าไปสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะโดยวิธีรับประทาน ดม ฉีด หรือด้วยประการใดๆแล้ว ทำให้เกิดผลต่อร่างกายและจิตใจในลักษณะสำคัญเช่น ต้องเพิ่มขนาดการเสพขึ้นเป็นลำดับ มีอาการอยากเมื่อขาดยา มีความต้องการเสพอย่างรุนแรงตลอดเวลา ประเภทของยาเสพติดให้โทษ พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 แบ่งยาเสพติดให้โทษออกเป็น 5 ประเภท ดังนี้ ประเภทที่ 1 ยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรง เช่น แอมเฟตามีน วงเล็บเรียกว่ายาบ้านะครับ เฮโรอีน ประเภทที่ 2 ยาเสพติดให้โทษทั่วไป เช่น มอร์ฟีน ฝิ่น โคเคน โคเดอีน ประเภทที่ 3 ยาเสพติดให้โทษที่มีลักษณะเป็นตำรับยาและมียาเสพติดให้โทษประเภทที่ 2 ผสมอยู่ด้วย ตามหลักเกณฑ์ที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดในราชกิจจานุเบกษา ประเภทที่ 4 สารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษประเภท 1 หรือประเภท 2 ประเภทที่ 5 ยาเสพติดให้โทษที่ไม่ได้เข้าอยู่ในประเภท 1 ถึง 4 เช่น กัญชา พืชกระท่อม ยาเสพติด ความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ สามารถแบ่งตามลักษณะการกระทำความผิดได้เป็น 5 ฐานดังนี้ 1. ฐานผลิต นำเข้า ส่งออก ซึ่งยาเสพติดให้โทษ 2. ฐานจำหน่ายหรือมีไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษ 3. ฐานมีไว้ในความครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษ 4. ฐานเสพยาเสพติดให้โทษ 5. ฐานโฆษณาเพื่อการค้าซึ่งยาเสพติดให้โทษ อันนี้เป็นโทษของยาเสพติดนะครับ ทั้ง 5 ฐานนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้นะครับ เกี่ยวกับกฎหมายใกล้ตัวครับ กฎหมายน่ารู้ที่นักเรียนควรรู้นะครับ คำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในกระดาษ A4 นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มของนักเรียนนะครับ ข้อที่ 1 กฎหมายมีความสำคัญ และมีความเกี่ยวข้องต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างไรนะครับ ก็ศึกษาในคลิปนะครับนะมีประโยชน์อย่างไรนะครับนะและถ้าเกิดว่าเราไม่รู้กฎหมายเราจะถูกเอารัดเอาเปรียบอย่างไรบ้างนะครับ ให้ยกตัวอย่างมาก็ได้นะครับ ข้อที่ 2 หากคนในสังคมไม่ปฏิบัติตามกฎหมายจะเกิดผลเสียอย่างไรครับ แน่นอนที่สุดครับ คนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็จะทำผิดกฎหมายนั่นเองครับ ข้อที่ 3 การเสพยาเสพติดก่อให้เกิดผลเสียต่อตนเอง ครอบครัว สังคมและประเทศชาติอย่างไรบ้าง เยอะแยะมากมายครับที่เราเห็นในข่าวนะครับนะในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ออกข่าวมากมายในทีวีช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 นะครับ เยอะแยะมากมาย ให้นักเรียนเขียนตอบนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูนะครับนะในไลน์กลุ่มของนักเรียนเองนะครับ สำหรับบทเรียนออนไลน์ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ขอสวัสดีครับ